ใส่
อยู่ไส
ข้อยก็บ่รู้ ข้อยหลงทาง ข้อยเป็นบ้านนอก
อยู่ตลาดเช้า ตอนนี้เราอยู่ตลาดเช้าเด้อทุกคน มื้อนี้อันตอนนี้อันเจโมมาเลี้ยงข้าวเปียก เจโมเลี้ยงข้าวเปียก เจโมเลี้ยงข้าวเปียก แซ่บบ่
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ ดูด จิบ
เขาบ่มีหลอดให้ดู
ดูดจิบ
มีผัวคือกับซื้อหวย ดวงดีก็จะรวย
มานั่ง จะมานั่งอยู่พี่เฮ็ดหยัง
ดวงซวยก็จะพาจน
มานั่งอยู่นี่เฮ็ดหยัง
นั่งถ่ายอยู่แหม <laughs> ผู้ใดบอกให้ข้อยมาแต่เช้าข้อยบอกว่ามาอั่นรอบอั่นเที่ยวนำเขาเจ้าที่เอาจักโมงสิบเอ็ดโมงบ่
สิบเอ็ดโมง
น่าข้อยบอกให้มารอบนั้นน่ะพอดีแล้วอันมาแต่เช้าตั้งแต่เช้าอุตส่าห์ว่าตื่นสวยๆเด้มื้อนี้
เดี๋ยวเราจักหน่อยเรากินข้าวเปียกแล้วเราก็ไปย่างเล่นประตูชัย
โอ้ลุงบ่ฮ้อน
ข้อยสิพามึงไปดอก <laughs> ข้อยสิลากมึงไปดอก
เที่ยวข้อยแม่
ฮะ
เที่ยวข้อยแม่
บ่ไปเจียแล้ว มาเด้อทุกคนมากินข้าวเปียก ข้าวเปียกลาว เด้อทุกคนมากินข้าวเปียกอยู่ลาวอยู่เวียงจันทน์ นี่ คนที่กินข้าวเปียก
ไปเว้าเองข้อยบ่รู้
มาท่ามาท่าผู้บ่าวบ่
แม่นนัดผู้บ่าวไว้
บ้าโถ คือใจกล้าแท้
โอ้
ใจลอยแท้บ่
ระดับรุ่นนี้เนาะ
ปานนักเลงเนาะ
นักเลงรุ่นใดเจ้าว่า
หลังจาก เราเรากินหยังกินข้าวเปียกข้าวเปียกแล้วเราก็ย่างไป ไปเอ่อ ประตูชัย
แม่แม่ลูกอยากได้ตุ๊กตา
ไปประตูชัย
แม่ลูกอยากได้ตุ๊กตา
ซื้อเอาเอง
แม่ลูก
ซื้อเอาเอง ป้าโถอากาศเย็นๆตอนนี้เราอยู่อัน เราอยู่ตลาดเอ่อ ซุปเปอร์ซุปเปอร์มอลล์บ่ จำชื่อบ่ได้เนาะ กำลังมุ่งหน้าไป ยังไว้เด้
เจ็บหน่อย
กำลังมุ่งหน้าย่าง พาไอ้แตงโมมา หาผู้บ่าวว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นมาเพิ่นมานัดผู้บ่าวมาอยู่ประตูชัยนี่ว่าซั่นเด้ คันแนว โอ้ต้นดอกจำปาเนาะนี่ เจ้าสิไปไส
ไปไว้เวียงจันทน์
บ่ <laughs> มาเวียงจันทน์เฮ็ดหยัง
เวียงจันทน์ก็คือปากซอยบ้านข่อยเขาว่า
บ่
สำบายดี
<laughs> อู้แดดฮ้อนฮ้อน
กระทรวงการเงิน
<sighs> ใกล้สิฮอดเป้าหมายแล้ว โอ้ยเสียงแหบๆได้เนาะพี่น้อง
ที่รักตัวนี้เนี่ย
เสียงแหบแหบ
เฮ้ยขี่รถฟรีน่ะ
พี่แม่ขึ้นไหม
ต้มอะไรฟรีเลยค่ะ
บ่
เออขอให้
มือ เด้ฮอดข้างหน้าแล้วพี่น้อง
ว่าโลกทางนี้พูดก่อน
เฮาจะบ่ได้ใส่ไม้เด้อพี่น้องเอ้ย เด็กบ้านนอกเขาในเมือง กับกล้องให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นู่น พุ่นเดประตูใส่เนาะ ฮอดสิฮอดแล้ว เห็นอันตอนนั้นอ่า ปีใหม่เนาะปีใหม่เขาเจ้าให้อันขึ้นไปเทิงเด้ เขาจะเอาผู้ เอาผู้ไปตั้งอยู่เทิงพูนเทิงเทิงหั่นน่ะ เทิงดาดฟ้าเนาะ <laughs> เขาเจ้าก็จูดคนบักหลายๆ ฮอดแล้วประตูไซ อู้ประตูไซด่างใหญ่ๆอ่าเฮามาสองคนมื้อนี้เฮามาสองคนป้าเธอเขาเจ้าขึ้นไปเทิงใดเด้พี่น้อง
เขาเจ้าให้ขึ้นบ่ อุ้ยเขาก็ขึ้นได้เขาขึ้นปะ
เออ ส่วนพ่อใหญ่เฮ็ดติดงาน ที่จริงที่แรกตอนแรกพ่อใหญ่ก็ว่าสิมานำซะดอกแล้วทีนี้เพิ่นติดลูกค้าเนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้มา เฮาก็เลยมาสองคนแอลสองคนมื้อนี้เนาะ คนบ้ากหลายๆพี่น้อง คนต่างชาติ เขาเจ้าขึ้นไปถึงใดเลยเด้เขาเจ้าให้ขึ้นแล้ว ตะกี้ตอนนั้นเขามา เขาบ่ให้ขึ้นเดี๋ยวนี้เขาเขาให้ขึ้นแล้ว แดดฮ้อน เฮาคงจะบ่ขึ้นดอก
เอา
ขึ้นวะ อยากขึ้นบ่ โอ
ต้องให้ขึ้นอ้ยู่
ยหน้าแลหน้าดำมาแล้วมื้อนี้นะ หมวกก็บ่ได้ใส่ ย่างตากแดดเลย เด็กบ้านนอก
ตำรวจเหรอวะ
ฮะ เด็กบ้านนอก มันเดี๋ยว
ขึ้นได้ปะ
ไม่รู้ละ เขาขึ้นได้อยู่ดิ อู้เย็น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 
เจ้าต้องปีเหรอ
นี่ เขาขึ้นอยู่นี่ทางขึ้น ทางขึ้นเด้ ตำรวจช่วยกัน <laughs> ฮอดแล้วบ่
เป้าหมายของเราถึงแล้วค่ะตอนนี้
มองใดอยู่มองนี่นะ
มงนี้แหละ
มองหยัง
มงที่ขอยื่นนี่แหละ
มองยืนนี่มองหยังมันก็มีซื้ออยู่น่ะ
ปะ ปะเดี๋ยว ปะ
ป้าหยัง
ตูใส่
ประตูใส่
ตูใส่
บ่ อ๋อคนบ่ก็หลาย
ปะ
คนหลายหลายพี่น้อง
นครหลวงเวียงจันทน์
บุญเด็กวันนอก <laughs> เด็กบ้านนอกเว้าบ่เว้าบ่เป็น คนบ่ก็หลายพี่น้องอู้ อืม ตอนนี้เฮาก็อยู่ประตูไซเด้อทุกคนคนต่างชาติบ้าก็หลายเนาะ
ก็เสียวแท้
เสียวมายังบ่ต้องเสียวดอก นี่
โอ้ยวิ่งหัว
เฮาเฮาขึ้นจนสุด สุดซำนี้แล้ว <laughs> สุดซำนี้แล้ว นี่ รอบข้างเมืองตัวเมืองเลย บอนนี้ก็คือตัวเมืองเลยพี่น้องดิ ตอนนี้เฮาอยู่ถึงประตูใส่เนาะก็จะให้ขึ้นแล้วเนาะ ป้าโถ นครหลวงเวียงจันทน์ น้ำพุ คุณ อ๋อโถงามงาม บ่ได้ใส่ไม้เด้อพี่น้อง นี่ คิดว่าสุดแล้วว่าซั่นดิ ยังมีขั้นใดขึ้นอีกเนี่ยพี่น้อง บ่กล้าขึ้นแล้ว ขึ้นยานลงเวลาลงแล้วเมื่อยเนาะ เอาบ่ขึ้นแล้วเอาสุดซำนี้ก็พอนะเขาจะยังขึ้นไปสุดถึงพุ่น เนาะ ในทางขึ้นอีก น่าจะสุดซำนี้แหละเนาะนี่เขาเจ้าอยู่ถึงเนาะ เบิ่งทางล่างบ่เนี่ย อันนี้ก็คือทางล่างประตูใสเนาะ บ่ฮู้ว่าทางล่างหรือว่าทางหน้าเนาะ <laughs> นี่ โอ้ยเบิ่งบ่เห็นกองซ้ำบ่เนี่ย แดดตองแดดจี้ใส่ตาบักอย่างคักเลย อ๋อถูก นี่ อ๋อถูกสวยงามมาก สำนักงานนายกรัฐมนตรีโอ้ย นะ อ่าทุกคนตอนนี้เฮาอยู่เชิงประตูไซ เนาะ เบิ่งทางลุมเด้พี่น้องเห็นบ่เขาเจ้าเปิดน้ำพุเด้ อันนี้อันนี้ก็ยังบ่ทันสุดบ่ทันสุดเธอได้พี่น้องก็ยังอีกชั้นหนึ่งเนาะเดี๋ยวมินตาจะกลับกองสู่พี่น้องเบิ่ง นี่มืดเนาะ ทางนี้จะมืด ยังอีกชั้นหนึ่งอยู่เทิงหั้นเนาะมันจะสุดแล้วเพราะว่าเฮาเฮาบ่เฮาบ่ขึ้นแล้วเฮาขึ้นมาแต่ส่ำนี้เนาะ คนมีคนต่างชาติขึ้นมาหลาย อันนี้ก็ สาวบ้านนอก สาวบ้านนอก คนต่างชาติบ้าก็หลายเดี๋ยวเบิ่งอยู่ทางลุ่มแม่พี่น้องโอ้นี่เขาเจ้าเปิดน้ำพุมาแต่ละเทื่อเราบ่เห็นเขาเจ้าเปิดน้ำพุจักเทื่อเนาะแต่ว่ารอบนี้เราเจอเขาเจ้านะผู้เปิดน้ำพุนี่อันนี้ชั้นลุ่มเนาะนี่ชั้นลุ่มนี่เบิ่งรอบๆนี่พี่น้องนี่ทางนี้ก็มีอ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อจั่งใดก็ฝากกดติดตามไปเรื่อยๆติดตามชีวิตของเราไปเรื่อยๆเนาะว่า ว่าชีวิตจะดีดีกว่า หรือว่าจะบ่ดีกว่าเนาะ
ดีกว่า
จั่งใดก็ดีกว่าแหละชีวิตขึ้นไปหน้าไปเรื่อยๆเราต้องเฮ็ดให้ดีที่สุดแล้วเนาะทุกคนแม่นบ่แม่นบ่เราต้องเฮ็ดให้มันดีที่สุด
แล้ว
ดีกว่าเดิมกว่าเก่าเนาะจั่งใดเราก็เดินไปต่อหน้าไปเรื่อยๆอะเจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่เนาะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย